คลิปนี้นะก็มาถึงเรื่องราวของชาวลัคนาราศีสิงห์ กันบ้างนะครับทุกคนในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ชาวสิงห์จะเป็นไงเรามาดูกันเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะเป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมๆนะไม่ได้เจาะจงดวงใดดวงหนึ่งนะครับ แต่ว่าสามารถที่จะดูเป็นแนวทางได้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ แต่ถ้าใครอยากจะดูแบบเฉพาะเจาะจงนะก็ทักมาที่บ้านเขียวหรือว่าที่ใน inbox ก็ได้นะครับ มาดูก่อนนะครับเรื่องของดาวมฤตยูนะดาวมฤตยูนะครับอยู่ในภพเรือนสุภะนะครับสุภะคือความสำเร็จชื่อเสียงเกียรติยศนะครับความเจริญเติบโต แล้วก็ดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการพลิกผันนะคือมีโอกาสชาวสิงห์บอกเลยแล้วมีโอกาสที่จะเติบโตมีความสำเร็จเกิดขึ้น ในช่วงระยะเวลา สี่ห้า ปีนี้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าเกิด เราไม่มีการเปลี่ยนแปลงเราไม่มีการทำในสิ่งใหม่ๆโอกาสที่จะเกิดความสำเร็จมันก็มันก็ไม่เกิดขึ้นนะถ้าเกิดเราโมวแต่ทำสิ่งเดิมๆนะเพราะว่า มฤตยูเนี่ยมันคือการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดว่าเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับถ้าเกิดว่าเราเราไม่ทำสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองไม่ศึกษาสิ่งใหม่ๆเพื่อมาพัฒนาตัวเองโอกาสเติบโตมันก็ไม่มีนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเราต้องทำให้สอดคล้องกับดาวนะมันถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูดาวพฤหัสครับทุกคนดาวพฤหัสของชาวสิงห์มาจากภพเรือนปุตตะแล้วก็ไปอยู่ในเรือนวินาศ นะถ้าเกิดใครมีลูกมีหลานในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ห่างลูกห่างหลานนะลูกหลานอาจจะไปเดินทางไป ไปศึกษาหรือว่า ไปต่างถิ่นต่างแดนในช่วงนี้ก็ได้ หรือถ้าเกิดถามเรื่องของการลงทุนเนี่ยดาวพฤหัสในตำแหน่งนี้ อาจจะต้องลงทุนแบบ เงียบๆนะถึงจะดีนะเพราะว่าดาวพฤหัสในตำแหน่งนี้เขาได้ตำแหน่งมหาอุด นะต้องลงทุนแบบเงียบๆถ้าเกิดคิดจะเสี่ยงโชคแบบไม่ต้องบอกใครนะเรารู้อะไรเรามีอะไรเด็ดๆเรา เราซื้อแบบเงียบๆไอ้นี่มันมีโอกาสแต่ถ้าเกิดบอกปั๊บ โอกาสมันจะลดลงทีนะอันนี้ลองไปใช้ดูนะอันนี้พี่ตี๋อ่านตาม ตามภพแล้วก็ สรุปออกมาให้เราเข้าใจกันง่ายๆนะลองเอาไปใช้ดูนะครับ <coughs> ดาวพฤหัสยังมาจากภพเรือนมรณะด้วยนะครับมรณะมาอยู่ในภพเรือนวินาศนะถ้าเกิดใครที่มีสุขภาพที่ไม่ดีมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะในช่วงที่ดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้มีโอกาสเกี่ยวกับ โอกาสที่สุขภาพมันจะดีขึ้นนะความ ผิดปกติสุขภาพร่างกายที่มันแย่เนี่ยในช่วงนี้มันจะมีโอกาสที่จะพัฒนาแล้วก็ หายไปในที่สุดนะ ก็เป็นเรื่องที่ดีในเรื่องของสุขภาพ นะครับ แล้วก็ ดาวมรณะยังแปลได้ถึงเกี่ยวกับอารมณ์ด้วยนะ เกี่ยวกับอารมณ์เกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกมาอยู่ในภพเรือนวินาศเนี่ยชาวสิงห์ต้องระวังเกี่ยวกับอารมณ์ให้มากๆมันจะพาสู่ความเสียหายได้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ทำอะไรก็อย่าหงุดหงิดอย่าอารมณ์เสียเกี่ยวกับทรัพย์สินสมบัติที่เราได้มานะครับต้องดูแลให้ดีๆมันมีโอกาสที่จะสูญเสียเสียหายได้ในช่วงนี้นะครับทำอะไรก็มีสติการลงทุนการอะไรก็ต้องมีความระมัดระวังอย่าประมาทศึกษาข้อมูลให้ดีๆนะครับ ดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์มาจากภพเรือนอริมาอยู่ในเรือนปัตตนิ ตรงนี้ดาวเสาร์เล็งลัคนานะ อ่าชาวสิงห์ก็เข้าเกณฑ์พิทุบาทนะดาวเสาร์ก่อนหน้านี้ก็เคยมาเล็งทีหนึ่งแล้วตอนนี้ดาวเสาร์ถอยหลังมาอีกทีหนึ่งนะครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดใครที่ผ่านดาวเสาร์มาแล้วในช่วง ช่วงปีที่ผ่านมาแล้วมาถึงตรงนี้แล้วยังอยู่ได้นะ เสาร์ตรงนี้ยังอยู่อีกแป๊บเดียวนะและที่สำคัญเสาร์ตรงนี้อยู่ร่วมกับราหูซึ่งราหูเป็นเกษตรนะครับใครที่ผ่าน วิกฤตเรื่องของคนรักคู่ครองในช่วงปีที่ผ่านมาได้ตำแหน่งนี้เบากว่าเยอะนะไม่ต้องกลัวเพียงแต่ว่าเราก็อย่าประมาทก็ประคับประคองเงียบนะ วิธีการแก้ไขก็คืออย่าปะทะหยุดปะทะอย่าหงุดหงิดอย่าหัวเสียอย่าอย่าใช้อารมณ์นะถ้าเกิดมีปัญหาก็ เดินหนีก็ได้นะหรือไม่ก็ค่อยๆรอให้เย็นๆกันแล้วค่อยมาคุยกัน อันนี้จะช่วยลด ความเสียหายของดาวเสาร์แล้วก็ดาวราหูได้เรื่องของความรัก นะครับแล้วก็ดาวราหูของชาวสิงห์มาจาก เป็นเจ้าเรือนปัตตนิแล้วก็ณตอนนี้อยู่เป็นเกษตรนะครับในราศีกุมนั่นหมายความว่าความรักนะของชาวสิงห์เริ่มมีความมั่นคงมากขึ้นสำหรับคนโสด มีเกณฑ์ได้พบรักได้พบเจอ เพื่อนใหม่มิตรใหม่ แต่ว่าความรักในช่วงนี้เราอย่าเพิ่งรีบร้อนด่วนตัดสินใจนะครับ ความเป็นราหูอาจจะทำให้เราลุ่มหลงมัวเมามองข้ามอะไรไปบางอย่างเพราะฉะนั้น คบหาดูกันนะได้แต่ว่าอย่าเพิ่งเร่งด่วนตัดสินใจนะศึกษาให้ดีๆก่อน นะครับ ในเรื่องของการลงทุนก็เหมือนกันราหูเล็งรัก มันทำให้เราค่อนข้างที่จะทำอะไรด้วยอารมณ์ นะการลงทุนการเสี่ยงโชค ต้องตั้งสตินะครับอย่าหงุดหงิดอย่าใช้อารมณ์นะแล้วทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ มาดูดาวเดือนกันบ้างนะครับทุกคนเริ่มตั้งแต่ดาวอาทิตย์เลยนะครับ ดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวของชาวสิงห์นะในเดือนในเดือนพฤศจิกายนนะครับดาวอาทิตย์ไปอยู่ในภพเรือนสหัชชะเกี่ยวกับการติดต่อการพูดคุยการเจรจานะครับนั่นหมายความว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยชาวสิงห์เขาจะมีโอกาสที่จะเดินทางมากขึ้น ติดต่อสื่อสารมากขึ้นพบเจอผู้คนมากขึ้นเข้าสังคมมากขึ้น นะ ดาวอาทิตย์ไม่ได้อยู่ดวงเดียวในภพเรือนสหัชชะยังมีดาวกระดุมพระนะการเงินการเงินก็อยู่ในเรือนสหัชชะนะครับแล้วก็ดาวพุธเนี่ยยังมาจากภพเรือนลาภะด้วยเพราะฉะนั้น ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะ ต้องบอกก่อนนะว่าชาวสิงห์เนี่ย ต้อง คือยิ่งขยับยิ่งได้ตังค์ยิ่งขยับยิ่งมีโชคลาภ นะอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่เฉยๆ ขยับศึกษาหาความรู้แล้วก็ พัฒนาตัวเองอย่าอยู่เฉยๆอันนี้ต้องบอก ย้ำหลายๆรอบนะครับเพราะว่า ดาวตัวเราแล้วก็ดาวการเงินดาวโชคลาภอยู่ในเรือนสหชาติทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องขยับถึงจะได้ตังค์นะครับอย่านั่งรอนอนรอนะครับไม่มี คำว่า ไม่มีคำว่าฟลุกนะทุกอย่างเกิดขึ้นจากการลงมือทำนะครับ มาดูเรื่องของการงานนะครับทุกคนดาวศุกร์เป็นดาวเกี่ยวกับ ภพการงานนะในเดือนพฤศจิกายนนะ ดาวศุกร์ก็มาอยู่ในเรือนสหชะเห็นไหมในช่วงนี้ทั้งงานทั้งเงินทั้งโชคลาภ มันอยู่ในเรือนเดียวกันหมดเลยนะครับและดาวศุกร์ตรงนี้เป็นเกษตรด้วยการงานมีความมั่นคงนะครับต้องติดต่อต้องพูดต้องเจรจานะครับอย่าอยู่นิ่งๆนะ ถ้าเกิดเราทำเราอยู่นิ่งๆมันมันไม่มีทางเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราขยับเขยื้อนเข้าสังคมพบเจอผู้คนศึกษาความรู้ใหม่ๆ นะ โอกาสที่การงานการเงินจะดีในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย แล้วก็ ในเดือนต่อๆไปอ่ะ มันก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้มาก นะอันนี้เป็นเรื่องของ ดาวศุกร์นะ ทีนี้มาดูเรื่องของความรักพี่ตี๋พูดไปแล้วก่อนหน้านี้นะเรื่องของความรักดาวราหูดาวปัตตนิโคจรมาเป็นเกษตรนะครับความรักก็มีความมั่นคงเกิดขึ้นถึงแม้ว่าจะมีดาวเสาร์มาอยู่ด้วย นะแต่ก็ยังเป็นดาวมหาคู่มหามิตรอยู่ในเรือนปัตตนินั่นหมายความว่าถึงจะมีปัญหาอะไร ก็ยังกอดคอกันไปได้ ขออย่างเดียวอย่า อย่าหัวร้อนอย่าใจร้อนค่อยๆคุยกันนะครับ ดาวอังคารครับดาวอังคารมาจากเรือนพันธุไปอยู่ในเรือนปุตตะ นะ อังคารเนี่ยเกี่ยวกับรถบ้านที่ดินยานพาหนะของชาวสิงห์นะในช่วงเดือนพฤศจิกายนมีโอกาสที่จะ แต่งรถแต่งบ้านนะทำบ้านให้มันดูดี นะครับแล้วก็ ดาวอังคารยังมาจากภพเรือนสุภะไปอยู่ในภพเรือนปุตตะด้วย นะเกี่ยวกับการศึกษาของบุตรบริวารก็มีโอกาสพัฒนาเติบโตขึ้น นะครับ หรือไม่ การศึกษาของเราเหมือนกันเราอาจจะมีโอกาสที่จะศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ก็เป็นได้ นะอันนี้ก็เป็นภาพรวมๆของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายนนะเดี๋ยวพี่ตี๋ต้อง ย้ำอีกทีนึงเรื่องดีๆนะครับของชาวสิงห์ นะครับ เงินงานนะครับโชคลาภ นะ ต้องขยับต้องขยื่นต้องอย่าอยู่เฉยๆอ่ะนะมันถึงจะ ได้มานะอย่านั่งรอนอนรอนะครับชาวสิงห์นะ ส่วนเรื่องที่ต้องให้ระวังนะระวังเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์นะแล้วก็ความ ความใจร้อนนะยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของความรักอย่างหงุดหงิดอย่าหัวเสียแล้วก็อย่าวู่วามนะ แล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปด้วยดี นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับก็ดูดวงให้สนุกนะครับแล้วก็มีความสุขในทุกวันนะครับและทุกวันก็จะเป็นวันของเราแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ